นี้ เยมาซี ทรงผมเธอยาวกว่าใครเลยนะ อยู่แล้วน่า
เงียบๆค่ะ
เออค่ะ
วันนี้ครูจะครูจะเริ่มหัวหน้าห้องใหม่นะคะ
ค่ะ
เทอมนี้เนี่ย มีใครจะอาสาบ้างไหมจ๊ะ เงียบ เงียบกันอีกแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่มี ไม่มีสัญญาณตอบรับจะมาเลือกที่ฉันเลือก
แพรเงียบจ้ะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครอาสาครูจะเลือกเองอะนะ อย่าเลือกหนูนะ อย่าเลือกหนูนะ ไม่มีใครอยากเป็นหัวหน้าห้องเลยเหรอ งั้นครูจะเลือกหัวหน้าห้องเองอะนะ
มาสิอยากไปค่ะครู เปล่านะแพร
จริงเหรอจ๊ะมักซี
เปล่านะแพรเปล่านะคะคุณครู
สุดยอดมากเลยยายจายายแพร งั้นใครอยากให้มัสซีเป็นหัวหน้าห้องค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ
อ้ายหนูหนู
หนูเหมือนกันค่ะครู
ฮะ
งั้นฝาก งั้นฝากห้องนี้ด้วยนะมัสซี
ทำไมทุกคนทำแบบนี้
มัสซีเป็นหัวหน้าห้องหนึ่งทับสอง
สวัสดีค่ะหัวหน้าห้องค่ะ
งานหลักของมัสซีก็คือนำกล่าวสวัสดี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ใครระใครเล่นระเบิดฮะใครเล่นระเบิดครับ แล้วก็รวบรวมการบ้านไปส่งครูนะคะ เอาไปส่งที่ห้องพักครูนะเด็ก
ค่ะ
ๆ แล้วก็ลบกระดาน แต่กระดานที่วันนี้ไม่มีให้ลบค่ะ แล้วก็ปิดไฟ
ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่หัวหน้าห้องให้ดีที่สุดค่ะ งานนี้หัวหน้าเบเบดีๆ นี่เอง มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ
ขอบใจจ้ะ
เอ่อขอบใจจ้ะ